ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาด Forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ Good morning teacher นะครับ <laughs> สบายดีบอนะครับนะสบายดีเมื่อวานโอ้โหนะครับ ก็ลงมาปิดแนวสุดท้ายเลยใครที่เทรดตาม OI Open Interest ปกติเลยนะครับ รู้ว่า แนวสุดท้ายเนี่ยแนวรับสุดท้ายหรือว่าแนวรับ Margino เนี่ยนะครับ 3,950 โอ้โหนะครับคนเทรด OI รู้อยู่แล้วแค่รู้ว่า แค่เรารู้ว่ามัน 3,950 มันมีอยู่จริง แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเลือก 3,950 หรือว่า 4,100 เมื่อวานนะครับ ก็กลายเป็นว่าเลือก 3,950 นั่นเองนะครับดังนั้นการ management นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยนะครับเลือกทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะไปรับนะเราจะไปตั้งแนวรับแนวต้านได้ยังไงก็ตามแนว OI ค่อนข้างที่จะเป๊ะเนอะนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัว Data Option นะครับ วันนี้แล้วกันใครที่เทรดนะครับนะพี่ชายใหญ่ทั้งหลายนะครับ ใครที่เทรดวันนี้ต้องมาดู option ก่อนนะครับ ว่าคนที่เทรด option เนี่ยเขาว่ายังไงเนาะผมขอปิดอันนี้ก่อน ปิดตัว TPO นิดนึงนะครับอ่ะ Intraday ยังไม่อัปเดตนะครับ Intraday เนี่ย เช้าเช้ามานะครับ คุณจะต้องเห็นมันมีแค่100กว่า contract มันไม่มี2,700 1,700หรอกนะครับนะทีนี้ พอ1,700 2,700มันไม่ใช่ของวันนี้นะครับ แล้วจะใช้เทรดได้ยังไงก็ ใช้ดูแนวไอ้นี่ได้ก่อนนะครับ แนวเส้นปะหรือว่าแนว Vol Pattern Volatility Smile Volatility School นะครับนะ ทีนี้ของตัว Data เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ 1 SD เนี่ยโอเคอยู่ 4,000 แน่นอนอยู่ 4,000 4,050 แน่นอนแหละนะครับ ต้องมาดูในส่วนของตัว Data Open Interest นะครับที่จะไป expiration วันนี้นะครับคือของใหม่มันไม่มาวันนี้ตอนนี้มันยังไม่มาหรอกแต่ของเก่านะครับของเมื่อวานนี้ที่จะ expire วันนี้นะครับมันมีค้างอยู่บาระหึ่มเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะยังไงเนอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเฮ้ยไอ้น้อง 3,900 3,900 ว่าไง3,900 ว่าไงนะครับ3,900 ว่าไงก็ว่างั้นแหละนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ ตาเราเนี่ยเหลือบไปที่ 3,900 ก่อนเลยนะครับส่วนตัว Vol Pattern นะครับ Vol Pattern Volatility Smile เนี่ยนะครับให้เป็นโซนแม่ทัพนะครับธงแม่ทัพวันนี้เราอยู่ที่ 4,000 4,050 นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเทรดตาม mean reverse คุณจะเทรดตาม mean reverse ไหมถ้าเทรดตาม mean reverse คุณต้องเทรดตามตัวท้องช้างของตัว Volatility Smile นะครับไอ้เส้นสีแดงเนี่ยนะครับมาลงตรงไหนคุณต้องเทรด ให้มัน reverse กลับไปทางนั้นเหมือนหนังสติ๊กนะครับยืดออก แล้วคุณปล่อยนะครับมีโอกาสที่มันจะกลับ mean กลับ mean ของอะไรด้วยนะของ volatility smile นะครับส่วน mean ของกราฟหรือว่าของ price นะครับมันอยู่ตอนนี้มันเปิดมาตอนนี้นะครับโอกาสที่มันจะไป1 SD 2 SD เนี่ยของกราฟนะครับ มันจะเป็นไอตัวข้างบนสีแดงๆนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะในส่วนของเส้นปากก็ volatility smile ก็อีกเรื่องนึงนะครับ ทีนี้ จะ bias ทิศทางยังไงเทรดตาม mean reversion โอเคไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับกด buy อย่างเดียวถ้ามี reversion กด buy อย่างเดียวทีนี้ว่าอ้าว แล้วยาวที่ไหนไปที่นั่นล่ะอาจารย์จะเทรดยังไงดีทีนี้แหละ มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว มันเป็นแบบที่เราเจอบ่อยๆนะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเทรดง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเปิดกราฟมาเนี่ยนะครับ เปิดกราฟมาปุ๊บ mean ออกอยู่ตรง mean นะครับอยู่ตรง1 SD นะครับซ้ายขวา ซ้ายหนักเราก็เลือกทางซ้ายขวาหนักเราก็เลือกทางขวานะครับเทรดง่ายอาทิตย์ที่แล้ว win rate 100% เทรดง่ายแต่อาทิตย์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผมมองว่ามันเป็นเทรนขาลงนะ มองว่ามันเป็นเทรนขาลงทีนี้พอมันเป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ย เวลาราคาปิดนะครับราคาปิดต่อวันหรือว่าวิ่งต่อวันเนี่ยชอบที่จะแบบหลุดออกมาขอบหลุดออกมาขอบแล้วปิดที่ขอบหลุดออกมาขอบแล้วปิดที่ขอบดังนั้นถ้าเป็นวันนี้ผมคิดว่า มีโอกาสที่วิ่งไป 3,900 แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า ไอตัว 4,050 นะครับ 4,050 โซน 4,050 4,065 เนี่ยนะครับ มันก็ยาวไม่แพ้กันนะครับมันยาวไม่แพ้กันแต่ว่า 3,900 ใกล้สุดทีนี้ถ้าเทรดตาม mean reverse จำ Data ไว้ก่อนนะครับถ้าเทรดตาม mean reverse มันไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วนะครับเรารู้แล้วว่าไอตัว mark up ของเราเนี่ย เดี๋ยวผมทำ <laughs> ก่อนนะทำให้มันงงทำไมวะ นี่ นี่ mark up ของเราเนี่ยมันเป็นท่านี้อยู่แล้ว ปกติถูกไหมครับในเมื่อ1 SD มันอยู่ที่ 4,000 ดังนั้นการเทรดของเราเนี่ย pattern มี reversion หรือมี reverse เนี่ยเป็นแบบนี้เลยอันนี้ผมก็วิเคราะห์ปกติเลยเทรดโคตรง่ายเลยนะครับเทรดตาม volatility smile เนี่ยนะครับต้องเทรดแบบนี้ ต้องเทรดแบบนี้ทีนี้ ตาเทรดแบบนี้ไอ้คัน 3,900 เนี่ยมัน 3,900 เนี่ยนะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือว่าเฮ้ย ถ้ามันไม่มีอะไร แล้วมันจะยาวขึ้นมาทำไมวะ ทีนี้แหละ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาวิเคราะห์ว่า 3,900 เนี่ย มันมีอยู่จริงไหมถ้ามันมีอยู่จริงมันก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ 3,900 ได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะไม่กลับ mean และมีโอกาสที่จะไป 3,900 อ้าวสวยแล้วทีนี้ก็กลายว่าอ้าวสรุปแล้วจะเลือกยังไงดีจะ buy หรือจะ sell ดีก็กลายว่าคุณจะต้องมานั่งเลือก buy เลือก sell ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เราได้เปรียบ เราได้เปรียบทฤษฎีอื่นๆตรงที่1คือเรารู้บล็อก เรารู้บล็อกเราใช้ Data ของตัว Option เนี่ยกำหนดบล็อกกำหนดแนวรับแนวต้านค่อนข้างที่จะแม่นได้นะครับดูอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับ ตัว block trading ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นเพราะว่าแต่ละโซนที่เราวางเนี่ยนะครับ25เหรียญคือเอาตาม OI เลยจะเห็นว่ารับอยู่รับอยู่รับ break break อยู่แล้วก็มี action ทีเนี้ยพอมี action แบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่เราจะสามารถแก้ไขออเดอร์เราได้ในกรณีที่เราเลือกทิศทางไม่ถูกนะครับ เช้านี้นะครับถ้าผมเชียร์เทรดตาม mean reverse ผมก็ต้องเชียร์ buy ขึ้นไปนะครับทฤษฎีเป็นยังไงเทรดไปอย่างนั้นแหละนะครับแต่ ตาผมเนี่ยเหล่ไปข้างนึงแล้ว <laughs> นะครับเหล่ไป 3,900 แล้วนะครับเหล่ไป 3,900 แล้วทีเนี้ยไอ้คันที่ว่าเหล่ไป 3,900 เนี่ยถ้าไม่ได้เทรดตาม mean reverse นะครับมี reversion ยังไงต้อง buy ไปก่อนถามว่าได้เปรียบไหม ผมมองว่าได้เปรียบนะมองว่าได้เปรียบนะครับในกรณีที่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ช่วง imbalance ถ้า imbalance มันต้องประมาณ925แล้วก็หลุดไปประมาณ900มันจะไป 3,800 นะครับแต่ช่วงนี้มันยังอยู่ใน distribution อยู่พออยู่ใน distribution แล้วเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะ buy กลับ 4,000 ได้อันนี้คือเหตุผล2คือแล้วถ้า 3,900 มีอยู่จริงขึ้นมาทำยังไงก็เหมือนเดิม block trading นะครับ เหมือนเดิมนะครับ cut ทิ้งครึ่งบล็อกครึ่งบล็อกก็คือว่าช่วงที่กราฟกำลังวิ่งเนี่ย1บล็อกทองคำนะครับ ใครจะใช้25ไม่ผิดนะครับใครจะใช้50ไม่ผิดแต่ว่า volatility ต่อวันเนี่ยช่วงนี้มันเริ่มกลับมาเป็น60 70แล้วพอกลับมาเป็น60 70แล้วเนี่ยค่า volatile เนี่ยนะครับเราต้องกลับมาใช้ประมาณ25มันจะถึงจะออก action แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่วิ่ง volatile 100นะครับหรือว่า ATR 100เนี่ยนะครับ มันจะข้ามบล็อก50คือมันวิ่งแรงโคตรๆเลยช่วงนั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะเห็นว่าบล็อก25ค่อยๆนะครับค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับ ฟันธงหนึ่งอ่ะฟันธงที่หนึ่งตามหลักการของ mean reversion ตาม volatility smile นะครับ มองว่ากราฟมีโอกาส buy กลับเข้า 4,000 แต่ แล้วถ้า 3,900 มีอยู่จริงล่ะ แล้วถ้าวันพีซมันมีอยู่จริงนี่ 3,900 ทำยังไง ทำแบบนี้นะครับ เมื่อกราฟเราจินตนาการเลยนะครับ ตามหลักการที่เราเรียนมาเนอะนะครับ ทฤษฎี block trading เลยนะครับ มี reverse โอเค ต้อง buy block trading คือถ้ากราฟเนี่ยหลุดลงมาครึ่งบล็อกเมื่อไหร่นะครับ โอกาสที่กราฟจะวิ่งเข้าไปเต็มบล็อก หรือว่าจะกระโดดให้เต็ม 3,925 มีประมาณ 65-70% นะครับตามหลักการอะไร อันนี้เลย อันนี้เลยเนี่ยขอเปิดให้ดูนิดนึงใครที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันยังไงนะครับตามแบบนี้นะครับ encoding visualization นะครับการกระโดดตัวของราคานะครับจะเห็นว่าแนวบล็อกต่อบล็อกเนี่ยมันไม่มีเห็นไหมนะครับไอแนวเขียวๆเนี่ยเห็นไหมว่าตัวปริมาณราคาเนี่ยมันไม่มีนะครับไอตัวลูกศรเนี่ยนะครับพอมันไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ยรูปแบบที่มันเกิดในกราฟมันคือการกระโดดไปเลยนะครับพอกระโดดไปเลยเนี่ยนะครับเราเอามาใช้กับอะไรเอามาใช้กับ เวลามัน pass ตัวเห็นไหมครับว่ากระโดดเนี่ยมันจะ pass โซนหนึ่งไปอีกโซนหนึ่งกระโดดปุ๊บมันจะ pass อีกโซนหนึ่งเงื่อนไขคือการไม่ย้อนกลับของราคานั่นเองนะครับพอมันไม่ย้อนกลับปุ๊บทีเนี้ยการที่กราฟวิ่งมาถึงครึ่งบล็อกเมื่อไหร่ เราตีความได้เลยว่าเดี๋ยวมึงต้องไปต่อที่ 3,925 ทีนี้เราก็ใช้หลักการนี้เป็นเกณฑ์เลยว่าเราจะ cut ที่ครึ่งบล็อกนะครับอันนี้คือชัดเจนมากนะ <laughs> ชัดเจนกว่านี้นี่ ต้องคุณต้องเอาบัญชีไหมผมกดออเดอร์ให้แล้วแหละนะครับ <laughs> นะครับเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับเราก็ cut แบบนี้นะ SL แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็โลไปที่นี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าใครตีความว่าเป็นครึ่งบล็อก50นะครับ25ก็ sell ลงมาได้เลยนะครับถ้าใครเล่นบล็อกใหญ่50นะ25กด sell ได้เปรียบนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ลงมาได้เลยนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก่อนผมมองว่าเทรดแบบนี้ได้เปรียบกว่าแบบนี้คืออย่างเงี้ย แล้วก็ทำแบบนี้ นะลองดูนิดนึงนะครับเนี่ย เห็นไหมทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาเราเทรดนะครับวันนี้นะครับ เราก็รับ buy ขึ้นไป นะครับเราก็รับ buy ขึ้นไปนะผมมองว่าแบบนี้ได้เปรียบกว่านะครับเพราะอะไรหนึ่งคือ ยังยืนตามทฤษฎี mean reverse สองคือวันพีซมันมีอยู่จริงถ้าวันพีซมันมีอยู่จริงเราก็ต้องระวังนะครับ แค่นั้นเลยนะครับแค่นั้นเลยนะสำหรับวิธีการเทรดแบบ block trading ถามว่าเทรดง่ายไหมถ้าเข้าใจหลักการมันก็เทรดง่ายนะครับถ้าเข้าใจว่า แนวรับแนวต้านที่เราใช้เนี่ยนะครับโซน block trading หรือว่าโซน OI ของเราเนี่ยรับอยู่ต้านอยู่นะครับมันเทรดได้นะครับวันนั้นอาจจะทำ set up price action ให้นิดนึงนะครับ ทำ price label ไม่ price action Price level นิดนึงนะครับวันนี้ แต่ว่าถ้าเขากลับมา 975 ผมมองว่าเดี๋ยวมันกระโดดไป 4,000 เลยนะครับอันนั้นหน้า buy ไม่มี หน้า buy ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าหน้า buy เนี่ยมันตะพึดตะพืออยู่แล้วนะครับวันนี้ยังไงเราหลับหูหลับตา buy ตามบล็อกอยู่แล้วแต่ว่าไอ้หน้า sell นี่แหละนะครับผมกลัวคนที่เทรดหน้า sell มันจะไม่เป็นนะครับ นะครับเทรดหน้า sell คือจะแก้กลับไปหา 3,900 ไม่เป็นแล้วถ้าใครเนี่ยเทรดไม่เป็นอย่างผมช่วงแรกๆเนี่ยนะครับยาวที่ไหนผมก็ตะพึดตะพือไปที่นั่นแหละนะครับซึ่ง มันไม่ถูกตามหลักการนะพูดง่ายๆนะครับช่วงที่ผมเทรดแรกๆเนี่ยผมว่ายาวที่ไหนไปที่นั่นยาวที่ไหนไปที่นั่นเนี่ยซึ่ง Impact ของตัว Volatility Smile เนี่ยมันเยอะกว่ายังไงคือตัว Volatility Smile เนี่ยหรือว่าตัวท้องช้างแดงเนี่ยนะครับหนึ่งคือเขาเป็นตัวกำหนดราคาของ option เลยนะครับนี่นะครับ เป็นตัวกำหนด strike price ของ option เลยซึ่งมันมี Impact โคตรโคตรเลยนะครับสองคือ พอผมอยู่ในวงการนี้นานขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาเรียกว่าquantitative researcher pricing volatility เคยได้ยินคำนี้ไหมว่า quantitative researcher คือตำแหน่ง quant research pricing volatility ซึ่งมันเป็นค่านี้แหละของ asset นะครับมันคือค่า volatility หรือว่า volatility smile volatility skew เพื่อที่จะกำหนดราคาของ asset ความน่าจะเป็นของ asset นี่แหละอันนี้คืองานของ quantitative researcher <laughs> ลิ้นเปี้ย quantitative researcher นั่นเองนะครับของตัว pricing นะครับอันนี้คือตำแหน่งนี้เลยนะซึ่งผมก็ไปเจอในที่สมัครงานแล้วก็ตำแหน่งในบริษัทมันก็คือหน้าที่นี้แหละซึ่งถามสำคัญไหมสำคัญมากในการกำหนดราคา asset แต่ละโซนนะครับ ผมก็เลยให้ความสำคัญกับตัว volatility smile มากที่สุดนะครับเป็น impact นะครับอ่ะทีนี้แล้วถามว่าอ้าวแล้วยาวที่ไหนไปที่นั่นไม่ใช้แล้วเหรอนี่ไงครับผมก็เลยต้องเอามา adapt เป็น strategy ในการเทรดว่าถ้ากราฟนะครับ มันจะกลับเข้า1 SD ออก3 SD เนี่ยต้องกลับเข้า1 SD ออก3 SD ยังไงก็ต้องกลับเข้า1 SD แต่ คุณก็อย่าตายไปกับมันแล้วกันนะครับเพราะพอมีราคามารับที่3 SD โซนใหม่ เยอะที่สุดยาวที่สุดใน หน้าต่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับเยอะที่สุดยาวที่สุดใหญ่ที่สุดนะครับ 3,900 มันมีอะไรอยู่ที่ 3,900 นะครับเราก็ต้องอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดาถูกไหมครับ 3,900 มีอะไรวะ เราจะมองแต่มีนไม่ได้เราจะมองแต่เฮ้ยท้องช้างมาตกตรงนั้นไม่ได้นะครับเราต้องมองว่า 3,900 มีอะไรถ้ามันไม่มีอะไรมึงจะไปกองกันเยอะทำไมคนจะไปเสียเงินวางประกันราคาตรงนั้นทำไมอย่างเมื่อวานเนี่ย 3,950 ก็มีอยู่จริงเห็นไหม 3,950 คือแนวสุดท้ายเหมือน 3,900 วันนี้นะครับ ลองจินตนาการกลับไปดูเมื่อวานนะ Data เมื่อวานนะครับ มันก็เหมือนแบบนี้นะครับ Data เมื่อวานก็เหมือนแบบนี้นะครับเทรดตกกลับเข้ามีนพอตลาดอเมริกาเปิดปุ๊บเขาก็ออกมาเลยออกมาชนแนวสุดท้ายซึ่งแนวสุดท้าย 3,950 ก็คือ pattern เดิม เหมือนเราดูเทปกอกลับเมื่อวานเห็นไหมแค่เปลี่ยนตัวเลขจาก950มาเป็น 3,900 แค่นั้นเองนะครับก็นี่แหละพอเป็น strategy แบบที่ผมทำให้ดูแบบนี้ คุณก็จะได้ไม่ตายไปกับมันนะครับไม่ตายไปกับหน้า buy โอ้เทรดไม่กลับ mean เลยจารย์ผมเสียหมดตูดเลยก็ นี่ไง 5% มันมีอยู่จริงเห็นไหม 3,900 มีอยู่จริง 3,950 เมื่อวานนี้มันก็มีอยู่จริงดังนั้น ถ้าคุณเทรดโลไปตามบล็อกมันถึงจะรอดนะครับวาง strategy ในการเทรดแบบนี้มันถึงจะรอดเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเช้านี้นะครับเห็นคอมเมนต์แบบพี่ชายหรอ <laughs> พี่ชายหลีบอกว่า วันพีซนะมันมีอยู่จริงนะครับนะครับก็เทรดไปตามนั้นนะครับโลไปตามบล็อกเนาะนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์พี่ชายแนทนิดนึงนะต้องบอกนี้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องรอให้ราคาปิดราคาเปิดไม่เกี่ยวนะครับในส่วนของ time series ไม่เกี่ยวนะครับราคาปิดราคาเปิดไม่เกี่ยวถึงแล้วใช้ action ได้เลยไม่ต้องรอราคาปิดราคาเปิดนะครับไม่เกี่ยวกับแท่งเทียนนะครับหลักการนี้ไม่เกี่ยวกับแท่งเทียนเกี่ยวกับ dot อย่างเดียวเกี่ยวกับ price อย่างเดียวไม่เกี่ยวคือไม่ต้องปิดอะไรทั้งนั้นนะครับถึงเมื่อไหร่ก็ซัดไปได้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับวันนี้ลอยกระทงก็แหมนะครับใคร จะ ไปลอยกระทงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูหรือว่าใครอยากจะไป เที่ยวหาเงินลอยกระทงฟรีตอนแล้วก็ไอ้นี่ก็ได้นะเผลอๆอาจจะ <laughs> ลอยกระทงพันเหรียญก็ได้นะนะครับระวังระวังนิดนึงนะครับช่วงเทศกาลหรือจะไปเที่ยวเนี่ยแนะนำว่า อย่าเพิ่งเทรดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเซ็งเปล่าๆแบบ เที่ยวฟรีบางคนก็เที่ยวฟรีใช่ไหมบางคนก็เที่ยว2เท่าบางคนก็กินก๋วยเตี๋ยวจาน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวจานละพันเหรียญอะไรแบบนี้ก็ได้ก็ ทำใจเย็นๆไว้นะครับถ้าจะไปเที่ยวก็ไม่ต้องเทรดดีกว่ามันเดี๋ยวมันจะระแวงซะเปล่าๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าวันพีซวันนี้อยู่ที่ 3,900 นะครับวันพีซหรือว่าขอบเนี่ยนะครับหรือว่า 5% เนี่ยอยู่ที่ 3,900 แต่ว่า mean อยู่ที่ 4,000 ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ strategy ในการเทรดวันนี้ผมมองว่าเข้าไป buy ไปก่อนนะครับเทรดตาม mean reversion แต่ว่าตาเราเหล 3,900 เทรดยังไงก็ถ้าหลุดลงมาครึ่งบล็อกก็ sell หลุดมาครึ่งบล็อกก็ sell แล้วกันนะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับเช้านี้ขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่ ใครลอยกระทงก็นะครับเที่ยวให้สนุกนะครับวันนี้เทศกาลไทยเนอะนะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับเช้านี้ขอให้ท่านบ๊ายบายครับขอให้ท่านบ๊ายบายก็มา <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ